นี่คือปลาไทยที่มีพิษอยู่ในหนามซึ่งอาจเจ็บปวดจนถึงชีวิตได้จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟัง
ตัวนี้ชื่อสากลเขาก็คือกระรังหัวโขน
มันเกี่ยวกับปลาการังที่เป็นสวยๆดอกไม้ทะเลอย่างงี้ไหมเกี่ยวไหม
อันนั้นคือปะการัง แต่จริงๆแล้วอ่ะคำว่ากระรังอ่ะภาษามาลายูอ่ะมันก็แปลว่าปะการังอยู่แล้วคำว่ากระรังแครังเขาก็นิยามว่ามันเป็นปลากลุ่มปลาเก๋าแต่จริงๆแล้วมันคือกลุ่ม stonefish หรือ scorpion fish ซึ่งมันมีหนามพิษวันนี้มี2ตัวจะมีของไทยกับของญี่ปุ่น
แต่คือมันวางอยู่เฉยๆทุกคนมันเหมือนหินก้อนหนึ่งเลยนะสมมติเราเป็นนักดำน้ำไปเนี่ยแล้วไปยืนลงเป็นพื้นที่ว่านี่เป็นหินเหยียบไปปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
ถูกต้องมันไม่ขยับจริงๆมันสามารถอยู่นิ่งๆจนมันตายเคยเอามาเลี้ยงในตู้มันก็อยู่นิ่งๆไปเรื่อยๆจนมันตายไปแล้วเราก็ไม่รู้มันมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตอยู่มันก็ยังอยู่นิ่งๆจนมันเริ่มเน่าถึงรู้มันตาย
ตัวเขาทั้งตัวเนี่ยเราโดนส่วนไหนได้บ้างโดนส่วนไหนไม่ได้บ้าง
สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือหนามพิษตรงนี้นี่พวกหนามพิษพวกนี้เลยถ้าโดนคือเรื่องใหญ่พิษของมันเนี่ยจะทำให้ปวดมากๆแล้วก็มีผลต่อเรื่องของระบบการเต้นของหัวใจระบบประสาทความเจ็บปวดปวดกว่าผู้หญิงคลอดลูกแล้วก็มีคนที่ปวดแล้วก็เป็นบ้าเสียสติไปเลย
สติแตกเลย
ใช่มีของญี่ปุ่นพิษอยู่แค่ตรงหลังของไทยในพิเศษหน่อยเรามีตามผิวด้วยถ้าอ่านมาไม่ผิดนะจะเป็นต่อมพิษคนละจุดกับที่หนามสารเคมีคนละตัวที่หนามเนี่ยอันตรายมากที่หนังเนี่ยจะมีรสค่อนข้างขมอาจจะมีความระคายเคืองตัวนี้กินเนื้อได้กินเครื่องในได้แต่อย่ากินหนังกับหนามอย่าไปยุ่งเดี๋ยววันนี้จะแล่ตัวเล็กให้เราดึงหนังไปแล้วรอบนึงใช่ไหมจริงๆแล้วมันมีหนังอีกชั้นหนึ่งนะปลาที่เป็นผิวเป็นเหมือนไม่ได้เป็นเกล็ดอะเป็นหนังด้านๆอะมักจะมีหนังสองชั้นหนังแบบนี้เลยเหมือนปักเป้าเลยปักเป้าเราก็ต้องลอกหนังแบบนี้เหมือนกัน
โอ้โหมาแล้วครับผมตัวเล็กเรากินกันซาชิมิเลยนะปลอดภัยด้วยนะพี่
ปลอดภัยครับไม่มีหนามในจานก็ถือโอเค
<laughs> ไป เด้งมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าจะกินปักเป้าแล้วงบไม่ถึงให้กินตัวนี้แทน
แต่คล้ายอยู่นะมาทีนี้คือยังไงนะ
ปูไว้ปูไว้ก่อน
ปู
ต้นหอมวาง1เส้นเอาไชเท้าพริกใส่หน่อยนึงแล้วก็เอาตับมา1ชิ้นแล้วก็ห่อ
เรามาลองซอยจุจากปลาที่มีพิษกันครับผมไป ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยไม่คาวเลยอะลองให้ประมาณเท่านี้นะครับผมกับปลากระรังหัวโขนนะวันนี้ขอบคุณพี่อ๊อฟมากครับผมสวัสดีครับ